Premiumbeat.com.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน คลิปวิดีโอในเรื่องการลงไดรเวอร์ ปริ้นแบบ USB สำหรับเครื่องรุ่นเล็กนะครับ เดี๋ยวตามผมมาว่าทำยังไงนะครับ
Premiumbeat.com.
อันดับแรกเลยนะครับ เอาแฟลชไดรฟ์ที่มีไดรเวอร์อยู่หรือว่าแผ่นซีดีนะครับ ใส่ไปที่เครื่องคอมนะครับ แล้วก็เปิดหา ที่ไดรเวอร์ของรุ่นนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น 2329 ก็คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกไปอีกทีหนึ่ง ดูตรงที่เขียนว่าไดรเวอร์นะครับ คลิกไป เสร็จแล้ว ดูตรงที่ Setup ที่เป็นรูปดาวๆนะครับ คลิกไป
Premiumbeat.com.
เครื่องกำลังหาข้อมูลนะครับผม เสร็จแล้วดู จอด้านล่างนะครับ มันจะเป็นรูปดาวการติดตั้งก็คลิกมันขึ้นมา ต่อไปก็กด ติ๊กให้ถูกที่ข้างบนนะครับ ติ๊กดำๆ next เสร็จแล้วถึงช่วงตอนนี้แล้วนะครับ มันต้องการว่าให้เสียบสาย USB นะครับ เข้ากับคอมนะครับ ก็ไปทำการเสียบสาย USB ก่อนนะครับ
Premiumbeat.com.
ก็เอาสาย USB เสียบที่หลังเครื่องถ่ายนะครับนำสาย USB นะครับ สังเกตที่หัวนะมันจะเล็กๆหน่อยนะครับ เสียบไปที่ หลังเครื่องถ่ายนะครับ ที่เป็นพอร์ต USB นะครับ สังเกตดูนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มาเสียบ เข้าที่ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม ที่ PC หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับผม เสียบเข้าไปเดี๋ยวดูนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดสวิตช์เครื่องถ่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะทำการ detect สาย USB นะครับผม
Premiumbeat.com.
เสร็จแล้วก็กด next กด next อีกทีหนึ่ง อันนี้มันจะให้ลงว่ามี scan driver มี print driver มี network แต่นี้เราจะลง USB ก็ติ๊กเครื่องหมายที่ไม่ใช่ USB ออกไปก่อนนะครับ เราจะลงแค่ USB แล้วก็กด next
Premiumbeat.com.
เสร็จแล้วเครื่องก็จะทำการ ลงไดรเวอร์ที่เครื่องคอมนะครับ เสร็จแล้วก็กด install ต่อนะครับ เสร็จแล้วยังไม่เสร็จมันกำลัง install อยู่ นี่ก็คือว่าเสร็จแล้วกด finish นะครับผม เสร็จแล้วก็กดปิดไป เสร็จแล้วเรามาดูที่ เป็น printer and fax ที่เราลง driver ไว้ เลือกหาดูที่ printer and fax กดที่ control panel นะครับ แล้วก็หาดูที่เขียนว่า device and printer นะครับผม มันจะโชว์เป็นรูปเครื่องถ่ายให้เราเห็น
มาตัดต่อเอง
Printer Preference อีกทีหนึ่ง เช็คดู อันดับแรกก็เช็คที่ finishing มันจะเป็น2หน้าอยู่ก็ติ๊กออกให้มันเหลือหน้าเดียว แล้ว apply ไป คลิกขวาไป printer property เสร็จอย่าลืม config นะคะว่าให้คอมมันเห็นเครื่องถ่าย ไม่งั้นมันจะไม่เห็น เสร็จแล้วก็ทดสอบเลย print test page ลองปริ้นออกมา ปิดอันนี้ไป เดี๋ยวรอสักครู่ว่าเครื่องจะทำการปริ้นออกมานะครับผม เดี๋ยวสังเกตกระดาษจะออกมาที่เครื่องถ่ายนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องก็จะทำการปริ้นออกมานะครับ ตัวอย่างที่ปริ้นออกมานะครับผม ก็จบขั้นตอนการลงไดรเวอร์ แบบ USB สำหรับเครื่องรุ่นเล็กนะครับ สวัสดีครับ